มาโอ้รู้สึกว่าเยอะมากเลย
นี่อยู่ใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันเนี่ย
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
นี่อ่ะดู ตอนนี้ฤดู
คือที่เราไปทำเป็นเชื้อไฟนะครับ นั่นก็คือเปลือก มะพร้าวนะครับ มะพร้าวแห้งนะครับแล้วก็เอาน้ำมัน ดีเซลน้ำมันโซล่าใส่นะครับผมถ้าคนอีสานก็เรียกว่าส้มหน่อไม้เนาะเนี่ย เราเตรียมไว้แล้วครับ ใส่ปี๊บเลย ก็ยากละลูกโอยนั่งก็โอยละ
ดูก็
เรา ไปหาหน่อไม้นะครับผม มาต้ม ต้มไว้นะครับ สุกเรียบร้อยครับสุกเรียบร้อย
ครับ
ครับนี่ คำใหญ่ๆเลยครับคำใหญ่ๆเลยครับ ส้มตำครับส้มตำกับหน่อไม้เนาะ ครับสวัสดีครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับวันนี้อยู่บ้านครับอยู่บ้านเนาะ หาว่าจะไปหาหน่อไม้มาต้ม หน่อไม้ก็อยู่ที่บ้านนะครับหน่อไม้ครับก็ไปหาได้ส่วนหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้ จะลองไปดู ทางสวนทุเรียนครับผมจะลองไปดูสวนทุเรียนว่าจะออกไหม ครับตอนนี้ได้มาส่วนหนึ่งแล้วครับผม ออกครับออกพี่น้องโอ้โหนี่อันนี้ไผ่หอมเลยนะครับนี่ เห็นไหม เป็นหน่อไม้ ไผ่หอมนะครับผม นี่ กีที่เป็นหน่อไม้สร้างไผ่อันนี้ยาวแล้วครับนี่ไม่ได้ออกมา ดูเนาะ นี่ ตอนนี้แม่ครูก็ตามมานะครับผม นี่คือพวกเรานะครับชาวเกษตรกร ชีวิตไม่ได้สวยหรูตลอดนะครับผม
มาโอ้รู้สึกว่าเยอะมากเลย
นี่อยู่ใกล้ๆกันเลย
ใกล้ๆกันเนี่ย
อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
นี่อ่ะดู ตอนนี้ฤดูแห่งการกินหน่อไม้ มาแล้ว
นี่อีกหน่อหนึ่งเห็นไหม
นี่โอ้โห เฟียสเฟียสเฟียสเนาะ
คิดถึงใครเนาะคิดถึงเฟียสเนาะไปหาหน่อไม้เนาะ
เฟียสเอ้ยเฟียสเฟียส
เฟียสไปได้ป่า
เฟียสอยู่อิตาลีเฟียสดูก่อนเนี่ย
ครับ นี่เห็นไหม
โอ้โหเฟียสเอ้ย
อันนี้อยู่บ้านเลยอยู่บ้านครูใหญ่ยาวเลยเนาะ
นี่ข้างบ้านครูใหญ่ยาวเลยนะเฟียสนะ
อันนี้ยังหน่อเล็กอยู่เอาไว้ก่อน
ใช่ใช่นู่นนู่นอันนู้นค่ะนู้นนู่น
โอ้โหนี่ใหญ่เลย
โอ้โห
นี่ ออกหน่อใหญ่เลยครับผม นี่มาดูพี่น้องนี่ หน่ออวบๆใหญ่ๆเลย
อวบใหญ่ๆเลยโอ้โหเฟียสเอ้ย จะมามีเสียมจะมาเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อเสียมนี่เฟียส
นี่สองหน่อเลยแถวนี้
เดี๋ยวกลับไปต้องมาเมืองไทยต้องเอาไปด้วยเด้อเสียมน้อยนั่นเด้อ
นี่เห็นไหมครับ
โอ้โหเฟียสเอ้ย
ทางนี้ล่ะ
นี่ติป้าตัวนี้ด้วย
ไหน
นี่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 ไงนี่ตรงนี้หลืบๆนี่เดือลืบเนี่ย
อยู่ข้างในใช่ไหม
นี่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 
โอ้อยู่ข้างในนี่ก็มี
โอ้มันแอบอยู่มันแอบอยู่มันซ่อนอยู่ระวังมือนะ
อันนี้ยังไม่
โอ้มันเอาตัวมันยังไม่ยาวก็อย่าเพิ่งเอา ตัวมันโดนมือนะ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เด้
เหลือกินเลยแหละครับผมเหลือ้กินเลย
เฮ ย
นี่หน่อเล็กมันก็ยังไม่ขึ้น
ต้ม นี่หน่อใหญ่ นี่ไง
เออนี่อยู่นี่ใกล้ๆยังไม่เห็น
ปลาไม่เห็นปลามองไม่เห็น
ไม่เห็นผมไปเห็นอีกหน่อหนึ่งเนาะ
อ้าว สับไป
นี่
โอ้โหครับท่านเลย
โอ้โห
ไป
มาดูทางนี้
เดี๋ยว
พอแล้วนี่
เดี๋ยวแม่ครูวนก่อน
เอาอยู่แค่2 กอครับผมเต็มหม้อแล้ว
วนก่อนนะ ไม่ถ้าเราเอาไว้มันก็ไม่ได้กินนะ
นี่อีกหน่อหนึ่งมันหลบอยู่
โอ้โหหลบขนาดเลยเนาะโอ้ยคุณนะลี่
นี่มันไม่อยาก เฟียดเอ้ย
ไว้ <laughs> คิดถึงไอ้เฟียส
มาดู
บอกว่าเอามีดสับเอา นี่หน่อไม้บ้านเราเฟียสเอ้ย แล้วก็นู่นข้างในอีกนะนั่นไงนี่ตัวนี้
ไหน
นั่นไงยาวๆเห็นไหม
โอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ยาวๆตัดข้างบนก็ได้เอาแล้วแต่เอาตัดไป โอ้โห ถึงคนอยู่เมืองนอกมาดูเด้อคุณโนบดี้จ๋านี่คือ
นี่ เต็มเลย
เนี่ย
เอาแค่2 กอดีก็ เหลือกินแล้วครับผม
อย่างเยอะเลยเนาะตอนนี้
มันเอาไว้ทีหลังเนาะ
เริ่มได้กินแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ต้มกันเนาะ
โอเคครับพี่น้องนี่เต็มเลย
โอเค นี่
เดี๋ยวจะไปทำ
เดี๋ยวจะเก็บรวบรวมไป
ก่อไฟต้ม
ต้มกันเนาะไปตามมาดูตอนนี้
กินครับผม
เก็บมาแล้วเตรียมตัว
นี่เห็นไหมครับเอาแค่2 กอ
ดู
เต็มเลย กินไม่ไหวหรอก นี่ ดูเอาเฟียดเอ้ย
เฟียส
พิมเอ้ยดูเอานี่ชีวิตของครูใหญ่ยาว
พิมพ์เฟียส คุณนวลสบายเอ่ยดูคุณนวล
เนาะ นี่
ดูทุก
เต็มเลยนี่
คนดูนะเนี่ยดู ชีวิตครูยาวๆในบ้านต้องถ่ายอย่างนี้ให้ดูนะสวย ไม่มีแบบลุกสวยมากเท่าไหร่วันนี้ ลุกไม่ค่อยสวย
ต้องเอาปี๊บเลยวันนี้เพราะมันเยอะ
<laughs> เออเนาะ
เอาต้มใส่ปี๊บครับเอาโอเคเดี๋ยวเราจะสับซะก่อนนะครับ
โอเค โอเค
ครับ หลังจากไปหาหน่อไม้มาแล้วนะครับเราก็จะมาก่อไฟ นะนี่ ก่อไฟอันนี้ก็คือที่เราไปทำเป็นเชื้อไฟนะครับ นั่นก็คือเปลือก มะพร้าวนะครับ มะพร้าวแห้งนะครับแล้วก็เอาน้ำมัน ดีเซลน้ำมันโซล่าใส่นะครับผมนี่ ติดง่ายเลยเนาะ ก่อไฟ เป็นเชื้อไฟนะครับผม ฟืนก็นะครับผม นี่เต็มอยู่นี่เลยฟืนนี่ก็คือฟืนคือนี่แหละคือผลที่เราปลูก ต้นไม้เอาไว้นะครับนี่เป็นไม้อลาง นี้มันตายแล้วก็ทำมาเป็นฟืนครับผม นี่กำลังก่อไฟครับ ทีนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่าถ้าภาษาอีสานก็ซ่อมหน่อไม้ ซ่อมก็คือทำให้นะครับเราจะเอาส่วนไหนเอาไว้ต้ม ถ้ามันเป็นแก่ๆเราก็ตัดออกนะครับผม นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าบ้องมันเราก็ตัดออกนะครับเอาส่วนอ่อนๆมันไว้ต้ม นี่เนาะ นี่ตัดบ้องมัน โอเค นะครับเดี๋ยววิธีทำนะครับเอาถ่ายให้หน่อย
ต่อไปนี้เป็นรายการ ปอก
ทำเราจะคัดเอาเฉพาะที่มันอ่อนนะครับผม
ทำ ที่อ่อนๆใช่ไหม
ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานก็คือซ่อมหน่อไม้
ปอกหน่อไม้
ไม่ใช่ปอก
ไม่ใช่เรียกปอกซ่อมเหรอ
ซ่อม
เอาละภาษาเนาะภาษาเอา
นี่เราก็ผ่าถ้ามันใหญ่นะครับให้มันจืด
นี่
เวลาต้มมันจะจืดง่ายนะครับผม
โอ้นี่คือเคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับ
นี่ผ่าตรงครึ่ง นี่ปี๊บเรานะครับ
โอ้โหวันนี้เต็มเต็มเลยครับท่านเต็มเต็มเลย
นี่หน่อใหญ่ๆเลย
โอ้โหอ่ะ
คิดถึงคนบางคนนะครับที่อยู่ต่างแดนเนาะไปหาอยู่ในป่า
<laughs> เพชรไปหาเฮ็ดในป่าเพชรอยู่อิตาลี เอ้ยเนาะ คนอยู่แดนไกล
ของเราเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่สวนครับ
แล้วก็เนี่ยเนาะ FC ทุกท่านเลยนะดูนะเนี่ย
นี่คือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราปลูกเราทำนะครับผม มันก็จะเป็นผล ออกมาคือเราได้กินได้ใช้นั่นเองเนาะ นี่ เดี๋ยวถ้าปอกเสร็จเดี๋ยวจะนี่คือวิธีการนะครับผมเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูครับผม
โอเคเนาะ
ครับตอนนี้ก็เรา แต่งเรียบร้อยนะครับถ้าพูดเป็นภาษากลางก็แต่งเอาแต่เฉพาะอ่อนๆมัน เนาะนี่ถ้าคนอีสานก็เรียกว่าส้มหน่อไม้เนาะนี่ เราเตรียมไว้แล้วครับ ใส่ปี๊บเลย ก็ยากละลุกก็โอยนั่งก็โอยละ
ลุกก็โอยนั่งก็โอย
นี่ลงปี๊บครับ เริ่มเดือดละเริ่มร้อนละ จัดระเบียบนะครับ
เทเลย
ร้อย นี่ก็ส่วนที่เราตัดออกนะครับ ตรงหน่อมัน หน่อไม้นะ เสร็จนะครับ
โอเคเอาน้ำใส่อีกไหม
ไม่เอาไอ้นั่นมาปิดเลย
โอเค
เอาฝามาปิดนะครับทีนี้
เอาหาดูอะไรมาปิดโน่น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 ครกเอาครก เราเอาใช้ครกเนาะ
ครกก็ใหญ่เกิน ครกก็ใหญ่เกิน
ไม่เราอ๋อมันไม่ได้เหรอคะ ลองหาอะไรมาปิดเนาะเออใช่มันฝา ใหญ่เกิน
นะครับก็ดี อันนี้ปิดนะครับ
เอาหม้อมาใส่โอเคเนาะ สิ้นสุดแล้วรออย่างเดียว
นี่ฟืนเรานะครับเป็นไม้ที่อยู่ในสวนนะครับไม้ที่อยู่ในสวน ที่เราปลูกเนาะ ปลูกที่มันตายเราก็ตัด แล้วก็เอามา ทำเป็นฟืนเนาะ นี่ พริกนะครับนี่พริก ที่นี่ที่มันปนป่าอยู่อย่างนี้นะครับมันจะแข็งแรงนะ มันจะทน นะครับไม่ค่อยมี แมลงมารบกวนมันเพราะมันปนป่าอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะ นั่นยังไงเนาะนี่ครับเห็นไหมฟืน เนี่ยเราต้มหน่อไม้เราก็เอาฟืนที่บ้านเราได้แหละเดี๋ยวผมจะขนฟืนเอาไป ต้มหน่อไม้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับตอนเช้าอาหารเช้าวันนี้นะครับผมเมื่อวานเรา ไปหาหน่อไม้นะครับผม มาต้ม ต้มไว้นะครับ สุกเรียบร้อยครับสุกเรียบร้อยวันนี้ก็เอามาเป็นอาหารเช้านะครับมีทอดไข่มีส้มตำนะครับปูดอง มีผักบุ้งนะครับผมนี่คืออาหารเช้าของเรา นะครับนั่นก็คือหน่อไม้ที่เราปลูกเอาไว้ นะครับก็ได้ รับผลออกมาคือหน้าฝนนะครับหน้าฝนของพวกนี้จะออกหน้าฝนครับผม เรามากินกันครับตอนเช้าครับต้มหน่อไม้ครับ คือหน่อไม้นี่เราปลูกนะครับเป็นหน่อไม้หอม ครับ มันจะต้มจืดง่ายนะครับ ก็เนี่ย มันจะหอมครับจะหอมออกหวานหวาน เนาะ นี่ก็ส้มตำครับส้มตำ กินมือเลยครับกินมือ
เช้า
ผักบุ้งครับ
เผ็ด
ครับ
จิตจ้านหน่อย เช้า ปู ทำเองนะเนี่ยดองปูทำเองนะดองปูน้ำปลา เอาตู้เย็นไว้
ทอดไข่ครับอาหาร ทุกชนชั้นนะครับ ทอดไข่ได้กิน โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นเลยเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้ นี่คือวิถีชีวิตของพวกเรานะครับผม ชีวิตไม่ใช่สวยหรูอยู่ตลอดนะไม่สวยงามตลอดเนาะ เราก็ทำทุกอย่างนะครับผม เพราะว่าเราก็เป็นชาวบ้านธรรมดา ซึ่งเกษียณมาแล้วก็ใช้ชีวิตมันอยู่แบบนี้นะครับเราก็ ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับกินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินก็ประมาณนี้นะครับแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่กินที่เราทำขึ้นมานั่นก็คือ พวกปลาพวกอะไรอย่างนี้นะครับเราจะไม่ทำร้ายเขา เนาะ
ครับ
ครับนี่ คำใหญ่ๆเลยครับคำใหญ่ๆเลยเอา ส้มตำครับส้มตำกับหน่อไม้เนาะ
เผ็ดด้วย กินจะยั่วก่อน
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาติดตามพวกเรา ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะเราทำงาน หลังจากนี้เราก็ถ้าหากมีเวลานะครับเราก็จะไลฟ์สดนะครับเพื่อพบปะ พี่ๆน้องๆเราเนาะ โอเคครับขอบคุณมากสำหรับทุกท่านนะครับผมคลิปกินข้าวเนาะ นี่ ทอดไข่ นะครับ ต้มหน่อไม้นะครับส้มตำเผ็ดๆนะครับผมจี๊ดจ๊าดเลย
อ๋อ
ครับปูดองด้วยครับแม่ครูดองเองครับปูดองเห็นไหมครับเนี่ย
ลองน้ำปลา
ดองน้ำปลาครับใส่ตู้เย็นเอาไว้เหมือนกัน
อร่อยอร่อย
เนาะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับผมติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว
ฮะ
ส้มตำ
อ๋อเดี๋ยวกินให้ดูก่อนเนาะ
กินให้ดูก่อนส้มตำนะเนี่ย
ที่จัด เอาผักก่อนผักก่อน
หน่อไม้
ผักแซ่บๆ
ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ